ก๋วยเตี๋ยวหมูป่ะครับนี่
จ้าหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ เพิ่งเสร็จเลยครับนี่ใหม่ๆเลย9:30หรือยังไม่แน่ใจยังไม่ได้กินข้าวนะครับวันนี้มาแวะร้านป้าบัวนะครับป้าบัวหรือว่า แม่ยังก่อนแม่ยังผมจำชื่อลูกบ่ได้
แม่แบม
แม่แบนบ่
แม่แบมแบมอะไร
โอ้ แม่แบมนะครับที่ผมมาถ่ายผักบุ้งวันนั้นนะครับนี่ครับรอบๆสวนวันนี้ลวงมาแต่นานะครับเรียกว่าลวงมาแต่นามากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับบรรยากาศนะครับนี่สวนผักบุ้งที่ผมมาถ่ายนะครับ นี่ เป็นที่ที่ สบายๆนะครับ ตรงนี้สวนออกมาอยู่นานะครับ จากหมู่บ้านมาอยู่ที่นานะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยว มาจาก ทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ บ้านโคกนะครับตำบลหนองไฮกับบ้านโนนสายตำบลแขมนะครับนี่ รอยต่อนะครับ นี่ครับคือทางไปป่าไปหมู่บ้านโนนสาย อันนี้ไป บ้านโคกนะครับ ในหมู่บ้านโคกแล้วก็บ้านโนนหนองว่าบ้านอะไรครับบ้านหนองปีนะครับ บ้านก่อนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ หัวมุมเป็นร้านง่ายๆนะครับ เป็น ร้านบ้านๆนะครับ ขายให้กับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าผู้คนที่ผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับ สั่งเส้นเล็กหมูนะครับ แม่ค้ายังไม่ได้แต่งตัวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ามาเปิดเลย ผมก็มาดู ผักนะครับพาเพื่อนมาดูผักก็เลยมาชิมก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ มา ลวงมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ลวงมากินก๋วยเตี๋ยว เนี่ยผักบุ้งที่ปลูกเองนะครับนี่ หมอมาท่านหอนนะครับ เตาถ่านด้วยนะครับ เพิ่งเริ่ม9:00กว่าๆเอง
โอ๊ย
แม่ค้ายังไม่ได้เจียวกระเทียมนะครับ
ทำให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูสีสันหน้าตาของก๋วยเตี๋ยว ป้าบัวนะครับ หรือว่าแม่แบมนะครับ ปลูกผักด้วยทำเกษตรด้วยขายก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้ขยันจริงๆ มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ได้ทั้งบรรยากาศนะครับ เน้นบรรยากาศก่อนนะครับ รสชาติค่อยว่ากันนะครับ รสชาติเดี๋ยวผมจะชิม นะครับ เราจะเน้นบรรยากาศ ความเป็นธรรมชาติทุ่งนาแล้วก็ป่าผักบุ้งนะครับ แล้วก็ บ่อ
เดี๋ยวค่ะ
สระนะครับ หอมหอมนะครับ หอมผัก เสิร์ฟไปแล้วนะครับ
โอ้มีพริกเผาด้วย
หอมหอมมีพริกเผาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ทำเกษตรไปด้วยขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะครับ
ใส่เครื่องปรุงมันกับปรุงแล้วล่ะ
ปกติเสาร์อาทิตย์เฮ็ดแล้วแต่เช้าอยู่ครับ แต่วันธรรมดานี่สิอยู่
อ๋อ เสาร์อาทิตย์คนลูกค้าจะเยอะนะครับนี่ มาชิมก๋วยเตี๋ยวกันครับก๋วยเตี๋ยว
มันธรรมดามัน
แม่บัวแม่บัวนะครับก๋วยเตี๋ยวแม่บัวบ้านโคกนะครับ ยังใหม่อยู่หาเองหาเองกันเองกันเอง
แต่ว่าคันว่า อันช่วงจังสี่นี่สิส่วนมากสิแต่เที่ยงลูกค้าจังสิมา
โอ้มีแต่ลูกค้าทางไกลเนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกค้าทางไกลนะครับ
ส่วนมากก็มีแหน่อยู่แต่ก็บ่หลาย
คงจะชอบบรรยากาศผมว่าดูบรรยากาศนะครับรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ มันเป็นทุ่งนาแล้วก็ลมร้อยดีนะครับผ่านโล่งๆดีนะครับนี่
แต่ว่าคันบ้านเฮาก็บ่ทันได้มี
รสชาติก็ออกกลางๆนะคะ
โอ้รสชาติ
อันนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าเราก็ต้องเติม
เติมเอาชอบแบบ
เอาแบบเปรี้ยวก็ชอบ เติม
ครับ
เติมตามความชอบอะ เค็มเปรี้ยวราคาก็25
ราคา
บาท
25 บาทเองครับชามนี้นะครับนี่ให้ดูนะครับ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะเยอะอิ่มนะครับ
<laughs>
ขายราคาพึ่งพากันนะครับเปิดประมาณ 10:30 นเนาะป่ะเสร็จบ่
จ้า
ทุกวัน 10:30 นนะครับ 10:30 นแล้วก็เช้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเช้าหน่อยเปิดทุกวันนะครับใครที่ผ่านไปเส้นทางระหว่างหมู่บ้านตรงนี้นะครับมาแวะชิมกันได้นะครับ
น้ำใส
น้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหมูนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นคนทำงานแล้วก็คนที่มาเกี่ยวหญ้านะครับเหมาเป็นถุงไปให้กับลูกน้องที่รับเหมา ตัดหญ้าหรือว่ามาทำนาแถวนี้นะครับ ชิมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม มีพริกเผาด้วยหอมอร่อย
มีพริกเผาด้วยนะให้ดูพริกเผาเนี่ยหอม
เราปรุงไปแล้วมันก็แซ่บเลยอ่ะ
ปรุงทำเองหรือเปล่าครับทำเองเนาะ
เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างจ้ะ
อืม
โอ้นะครับเราได้วัตถุดิบ
เจียวจอกระเทียมเจียวก็เฮ็ดเองเบิด
หอมเวลาเราปรุงไปแล้วมันก็จะออกหอมๆใช่
วัตถุดิบดีนะครับ มา
กับพริกกับขัวเอง
อืม
ดูหน้าผมนะครับนี่มาเตนาชุดมาเตนากับเฟื่
เบิด
<laughs>
องเนี่ยลวงมาเลยนะครับระหว่างหมู่บ้านผมกับที่นี่เนี่ยประมาณ1
อร่อย
กิโลเมตรนะครับผมก็เลยเอ๊ะมาเยี่ยมาพาเฟื่องมาดูสวนผักบุ้งหน่อยเพราะว่าวันนั้นผมมาถ่ายคลิปผักบุ้งไม่เฟื่องไม่ได้มาก็เลย
ใช่
พามาแล้วก็มาถือโอกาสได้ชิมก๋วยเตี๋ยวของ เรียกว่าแม่แบมหรือว่าคุณป้าบัวก็ได้นะครับมี2ชื่อ3ชื่อก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> บางทีก็เผลอเรียกแม่บ้างบางทีก็เผลอเรียก ป้านะครับไม่เป็นไรนะครับกันเองกันเองนะครับ
อืม
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว
รสชาติก็จะยังไง
ป้าบัวเน้นรสชาติกลางๆหมายความว่าให้ปรุงเองนะครับโอ้ตรงนี้ก็ราคานะครับ25 บาท นี่เส้นเล็กโอ้ย
เพราะว่ามันเป็นน้ำใสเนาะ
เป็น มันเป็นน้ำใสเนาะ
มันไม่ใช่ใส่เลือดใส่อะไรนะ
เราก็ต้องปรุงเพิ่มนะครับ เรากำลังไปตำกระเทียมอยู่นู่น
อืม
<laughs> อร่อยนะครับ
เรามาแต่เช้าไป
ปรุงไปก็อร่อยเรามาเช้าอยู่เพราะว่าเรามาจากนา
อืม มาปกติจะขายเที่ยงเนาะ
กับใครเกือบเที่ยงอะล่ะ
ว่าคันแม่นอันเกี่ยวน้ำซุปไปเรื่อยๆมันก็ เข้มข้นไปกว่านี้นะ
อ่า
เพราะว่าต้มบ่มีของเก่ามีแต่ของใหม่
ปรุงใหม่ทุกวัน
ใหม่มันก็สิบ่อันนั้นปานใด
เจ้าของบอกว่าน้ำซุปมันใหม่อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆกว่านี้รสชาติมันก็จะได้กว่านี้นะครับเป็นบอกเองนะครับเจ้าของร้านบอกเอง
มันก็จะ ยังไม่ค่อยเข้ม มันเริ่มแรกอยู่
แต่เราก็บอกว่าวัตถุดิบโอเคอยู่หมูก็นุ่มแล้วก็
อืม
เส้นก็ดีแล้วก็ได้วัตถุดิบดีก็คือพริกเผาพวกนี่กระเทียมเจียวยังไม่เสร็จนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียวก็ยังโอเคขนาดนี้นะครับ
เส้นนุ่ม <laughs> นี่ก็เจียวเองทุกอย่างเลย
เอาแต่ผ่านเส้นบ้านโคกนะครับหลังป่านะครับบ้านโคกบ้านโนนสายนะครับบ้านโคกหนองไฮนะครับมาชิมกันได้สวนป้าบัว นี่นะครับคือแต่งตัวเสร็จนะครับเมื่อกี้แม่ค้าแต่งตัวไม่เสร็จนะครับ ผ่านการอบรมจากอบตมาเนาะครับ อบรมแล้วก็ได้ใบประกาศว่าเป็นร้านสะอาดปลอดภัยนะครับ ก็มาแวะกันได้นะครับที่บ้านโคกนะครับ ร้านเรียกแม่ก็ได้เรียกป้าก็ได้เรียกน้าก็ได้เรียกแม่แบมก็ได้เอาสารพัดที่จะเรียกนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีชื่อร้านนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็บรรยากาศที่ร้านดีมากนะครับ รสชาติดีของก๋วยเตี๋ยวป้าบัวบ้านโคกหนองไฮอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
อ่า